วันนี้เรื่องที่ร้อนแรงสุดก็คงจะไม่พ้นเลือกตั้ง สหรัฐ
เขาบอกคุณวิจารณ์ถูกกันนี่คะแนนไปก่อน
อ่า <laughs> แม่อาจารย์อาจารย์เล่นอะไรแล้ว
ผมมาเชียร์แฮร์ริสหนึ่ง
นะ
อืม แต่ก็โอเค ถ้าถามว่า กับไทยเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
วันเนี้ยคุณทักษิณกับทรัมป์เนี่ยเขาเคยเขาสนิทกัน เขาเคยไปมาหาสู่กันด้วย นะ
ครับ
ครั้งหนึ่งคุณทรัมป์คิดคิดจะมาลงทุนกับคุณทักษิณเนี่ย
อืม
ที่ฝั่งธนริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
แล้วก็ต่างคนต่างก็มีปัญหากันไปแต่ว่าคือคุณทักษิณมีปัญหาก็เลยเจ้ากันไป แต่วันนี้
อืม
เอ่อ ผมว่าเราไม่ได้ไม่เสีย
ครับ
จะเป็นทรัมป์ในแฮร์ริสเราก็คงไม่ได้ไม่เสียเท่าไหร่เพียงแต่ว่าทรัมป์เขานโยบายเขากับจีนเนี่ยมันจะมันจะตึงมาก
ครับ
ตึงมากแต่เกาหลีเขาไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ถามว่าโลกจะเย็นลงไหมผมว่าน่าจะเย็นลงเพราะว่า
อืม
เขากับปูตินก็ไม่มีปัญหากันเพราะว่าคนสหรัฐเองวันนี้ก็หนึ่งก็กลัวสงครามยืดเยื้อ สอง กลัวสงครามนิวเคลียร์
ครับ
สามทรัมป์พูดออกมาทรัมป์ออกหาเสียงแบบแบบไทยๆเลย คือบอกถ้าเข้าเป็นประธานวันแรกก็จะแก้ไขเรื่องคนเร่ร่อนคนจรจัด
อืม
ก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นอเมริกามันสกปรกมาสี่ห้าปีแล้ว
ครับ
นะแล้วก็ เสรีภาพที่เกินเกินควรเนี่ยในในยุคที่แล้วเนี่ยมันทำให้คนอเมริกันเนี่ยเบื่อ
ครับ
เพราะว่า ถ้าเข้าไปหยิบของจากห้างมาได้พันประมาณพันบาทหรือพันเหรียญพันบาทมั้ง หรือว่าพันเหรียญไม่รู้นะ
ครับพันพันเหรียญพันเหรียญ
ก็ ไม่ไม่ไม่ต้องฟ้องร้อง
ครับ
นะไม่รับแจ้งความอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ย ไม่มีใครชอบพอใจหรอกฮะเพราะว่าคนที่เขามีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเนี่ย
อืม
ก็คือคนที่มีตุ้งตังนั่น
ครับ
แต่นี้การที่ไม่ได้รับความปลอดภัยเนี่ยมันก็เกิดปัญหาขึ้น
อืม
นะแล้วก็ ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพในการทำพุ่งทำแท้งอะไรเนี่ยก็ได้ยินว่ามีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
นะฮะเอ่อเพราะนั้น เอ่อ American Great Again เนี่ยของทรัมป์เนี่ยยังมียังเป็นภาษาที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่
ครับ
นะฮะยังศักดิ์สิทธิ์อยู่เพราะว่าวันนี้ก็โดยรวมแล้วเนี่ย ก็ทำให้เขากลับมาชนะ นะถึงแม้อาจจะทำให้การเมืองมันเทาๆไปหน่อย นะ แต่ก็ แต่ก็ทำให้ แต่ก็ทำให้การเมืองมันเปลี่ยนได้นะโดยเฉพาะไอ้ swing state เนี่ย ซึ่งทางทรัมป์เขาได้ประโยชน์มากอยู่แล้ว
ครับ
ในทางริพับลิกันเขาก็ได้เปรียบลงตรงนี้อยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ผลอย่างนี้แต่ทางไทยแล้วผมคิดว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะเล่นยังไง
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่เขานะอยู่ที่เรา
ครับ ครับ
นะเราจะเล่นยังไงกับกรณีที่เกิดขึ้น นะเรากับจีนเพราะทรัมป์กับเด็กก็สงครามกับจีนเนี่ยมันจะแรง แล้วก็ ไต้หวันเนี่ยก็จะเป็นมันความร้อนและอุ่นเนี่ยจะกลับมาอยู่ในทะเลจีนใต้มากกว่า
อืม
นะมันจะไม่มันจะยุโรปยุโรปจะอาจจะผ่อนคลายลง ส่วนใน ในตะวันออกกลางเนี่ย
ตะวันออกกลาง
ทรัมป์ก็เป็นคนที่ย้ายสถานทูต อิสราเอลเนี่ยมาไว้ที่กรุงเยรูซาเล็มเนี่ย
อืม
มันก็เป็นการยุติสงครามครูเสดสงครามยาวนาน ที่มีมาตลอดระหว่างคริสต์กับอิสลามเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้ เขาได้เปรียบ แล้วก็การขึ้นมาจากรองประธานาธิบดีในในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นสี่ปีที่ล้มเหลวพอสมควรนะ ก็อาจจะทำให้เขาได้รับการ
พี่อุ๊ดเบาหน่อยพี่อุ๊ด
ลดลงลดลง มันก็ทำให้ทำชนะ แต่ผมก็คิดว่ากับไทยเราเนี่ย กับทรัมป์เนี่ยเราน่าจะได้เปรียบเพราะคุณทักษิณเนี่ยเขายกหูถึงคุณทรัมป์ได้แน่นอน
อืม
นะ ก็อยู่ที่เรานะ
ครับ
จะวางตัวยังไงเรากับจีนจะสำคัญเพราะวันนี้อเมริกากับจีนจะแรงขึ้นแน่นอน
ครับแต่เป็นสงครามการค้าไงพี่ไม่ใช่สงครามอาวุธไงไม่ทะเลาะ
สงครามอาวุธเนี่ย ใครจะวิจารณ์ยังไงก็ตามแต่นะเรื่องอาวุธเนี่ย ผมว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสู้กับพวกผิวขาวเพราะเขาอยู่ในชาติที่ทำสงครามมาตลอดประวัติศาสตร์ยาวนาน ของเราเนี่ยมีสงบ แล้วก็มีรื่นเริง แต่ของเขาเนี่ยคือสงครามตลอดกาลในในในโลกตะวันตกในยุโรปก็ดีนะ
พี่เบาๆหน่อยครับพี่เสียงเข้าในนี้นะเดี๋ยวตำรวจมานะ
นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ว่าของเราน่าจะดีนะน่าจะดีเพราะเรากับจีนก็คงจะไม่ ไม่กระทบกระเทือนกันเท่าไหร่
ครับ
แต่
อืม
แต่เราก็คงจะไม่ตามใจทรัมป์มาแล้วทรัมป์เองก็คงจะมีมารยาทในการที่ไม่กดดันเรา
ครับ
เพราะว่า ประธานาธิบดีอย่างยุคที่แล้วเนี่ยเดโมแครตเนี่ยนะ มาผ่านแถวนี้ไม่เคยแวะเมืองไทยเลยนะ
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครอดีตก็ใช่อะไรก็ได้เขาจะไม่มาไทยเขาจะ
ข้ามหัวเราตลอด
มาอินโดไปฟิลิปปินส์แล้วก็เข้าไปเวียดนาม
อืม
นะ ผมว่าก็รอดูกันไปนะ
อย่างน้อยเราได้ประโยชน์บ้างนะทำมานะพี่ผมก็เชียร์ทำเนี่ยเพราะอย่างน้อยเอาวะให้มันแย่เร็วน้อยสุด
น่าจะน่าจะได้มากกว่าแฮร์ริส
อืม
น่าจะได้มากกว่าเพราะเขาเป็นประธานาธิบดีแล้วสี่ปีอำนาจก็เต็ม แล้วถ้าพูดเรื่องความกล้าหาญความบ้าบอคอความบ้าบินเขาก็มี perfect กว่านะเขาก็เป็นแบบพวกคาวบอยแท้
อืม อืม
นะ แล้วก็ อเมริกันก็น่าจะสะอาดขึ้นน่าจะมีกฎหมายกฎหมายมากขึ้น
ผมว่าประเทศเราชอบคนแบบทำนะเพราะเรามันยึด
คือโลกวันนี้นะมาร์ค
ครับ
มันออกเป็นเผด็จการเกือบหมดแล้ว
ครับ
นะผู้นำไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียวันนี้ก็ชนะก็เอามาปั้นคนใหม่ขึ้นมารองรับเพราะตัวเองแปดปีอยู่ไม่ได้ก็ไปปั้นคนใหม่ขึ้นมาแล้วก็เอาลูกหลานตัวเองไปเสียบรอไว้ข้างในอนาคตฟิลิปปินส์ไม่ต้องพูดถึงนะฟิลิปปินส์ก็ทำแบบเดียวกัน
ครับ อืม
วันนี้ก็เป็นผู้นำแปดปีคือเกือบหมด
ครับ
แล้วก็มีแต่เมื่อมันแปดปีตัวพ่อไม่ได้เขาก็เริ่มส่งต่อละนะแต่ส่วนโลกที่เป็นอิหร่านก็ดีจีนก็ดีรัสเซียก็ดี
อืม
พวกนี้เขากลายเป็นผู้นำตลอดกาลกันหมดแล้ว
ครับ
นะ บ้านเราก็ต้องว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะ
มันก็เรื่องอเมริกาก็คงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะพี่นะจบแล้วล่ะมันคงจะแบเบอร์ละสองร้อยแล้วล่ะ
น่าจะเย็นขึ้นนะน่าจะเย็นขึ้นแต่ส่วนสงครามในยูเครนกับรัสเซียเนี่ย
อืม
ผมก็ว่ามันทางทรัมป์ก็คงจะถอยออกมาเพราะเขาบอกแต่เขาคุยกันเขาคุยกับปูตินได้
ครับ
มันก็อาจจะเป็นสงครามในระหว่างนาโต้คือพวกประเทศตะวันตกในยุโรป
ครับ
ใช้ยูเครนเป็นแบบสนามรบถ้ายูเครนแตกก็นาโต้ก็ก็ถือแพ้ด้วยเพราะนั้นก็สงครามตรงนั้นอ่ะก็อาจจะจบแต่ผมเชื่อว่าปูตินก็เบื่อสงครามเต็มทีแล้วเพียงแต่จะหาใครที่มันมาพูดจารู้เรื่อง นะฮะ
อืม
แล้วก็อาจจะ โลกก็น่าจะกลับไป ดีขึ้นจากพ่อค้ามาเป็น มาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะ มันก็น่าจะเย็นลง
ยุโรปบ่นน่าดูแหละเพราะว่าไอ้ห่ามึงนี่มึงก็ลอยแพกูดีว่าให้กูแบกแบกยูเครนไปแค่กลุ่มเดียวไงอเมริกาแบบทำหมดแล้วกูมัน
ไม่ยูโต้ก็เอนาโต้ก็ลงทุนหนักเหมือนกันเพราะว่าเป็นเป็นหน้าบ้านเขาใช่ไหม
อ่าแล้วนี่ไง อืม
แต่ คือทรัมป์เนี่ยตอนคณะคราวที่แล้วเนี่ยเขาก็ถูกกล่าวหาว่าปูตินมีส่วนช่วยเหลือครับ
อืม
แต่ที่จริงมันก็คงจะเขาคงคุยกันได้แล้วก็วันนี้มันก็อยากจะเลิกลากันหมดแล้วสงคราม เพราะว่าเดี๋ยวนี้สงครามไม่ใช่การชิงแผ่นดินเนี่ยมันไม่เหมือนเก่า
ครับ อืม
ไม่ได้มีกวาดต้อนประชาชนไปเป็นเชลยศึก
ครับ
มันเป็นสงครามทาง จากการที่ทุกผู้นำทุกคนเนี่ยจะต้องหาเสียงในประเทศตัวเองก็ต้องไปสร้างความกระแสความเป็นชาตินิยมขึ้นมาเพราะวันนี้มันไปอยู่ไกลไปลุกลานใครมันก็ไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วจะลุกลานกันจริงๆก็ลุกลานไม่ได้ชาติมหาอำนาจใหญ่ๆ จะมายึดครองแผ่นดินไหนก็เห็นตีก็ถูกตีแตกกลับไปหมดแล้วเพราะเขาทนกับสงครามภายในไม่ได้มันเป็นสงครามกองโจรสงครามของการไม่ยอมกัน
ครับ
นะไม่ว่ารัสเซียเองเก่งๆก็ถอยมาแล้ว
อืม
ไอ้การก็ถอยมาแล้วจากทุกสมรภูมิที่เข้าไปยึดครองอะนะ
ครับ
ในสุดก็ถูกสงครามบ่อนทำลายสงครามกองโจร ก็ถอยกลับบ้านเป็นแถว
อืม
ตอนนี้มันก็จะมาแรงแถวนี้แหละแถวทะเลจีนใต้เนี่ย
อืม
ก็ การเมืองโลกก็น่าจะ เป็นอย่างนี้ฮะ ส่วน
เอ้ยอย่างฟิลิปปินส์อ่ะฟิลิปปินส์กับจีนเนี่ย ตอนนี้อเมริกาให้ท้ายฟิลิปปินส์อยู่
ก็เหมือน
ถ้าทำมาก็คงยังเหมือนเดิมอ่ะ
ทรัมป์เนี่ยเขามาจีนเป็นหลักอยู่แล้วรถรถรถถ้าเขาทำก็จะขึ้นภาษีกี่เปอร์เซ็นต์รถไฟฟ้าจีนจะห้ามเข้าจะขึ้นภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์คือเขาเขามุ่งมาทางนี้เลย
อืม ครับ
นะมุ่งมาทางทางเอเชียเนี่ยแหละเข้าไปทางนี้แต่เขาก็คุยกับเกาหลีเหนือรู้เรื่องอีก
อืม คือมันมาทางการค้าไงผมผมชอบตรงนี้มากกว่าคือแบบคือไอไอไอฟังไง
มันก็
คือฝั่งไอเดโมแครตเนี่ยนะมันหลักกงหลักการเยอะใช่ไหมแต่ทางทรัมป์นี่เขา เขาจะค่อนข้างจะยืดหยุ่นกว่านะผมว่านะ
เขาเป็นพ่อค้า
เออมันแรงก็แรงแบบแรงแบบชัดเจนไงมันไม่ต้องเดายาก
นะ ตอนนี้ ตอนนี้ ถ้านักการเมืองไทยเนี่ยก็จะไปมักประมุ่งไปทางรับเหมาก่อสร้าง แต่ถ้าในนักการเมืองอเมริกันเนี่ยก็จะเป็นพวกอาวุธยุทโธภัณฑ์ในการสงครามหรือว่าไอ้จรวดจรวดอะไรพวกเนี้ยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องอาวุธสงครามถ้าเป็นเดโมแครตนะ เพราะฉะนั้นเป็นริพับลิกันเนี่ย เรื่องนี้อาจจะเบาลง นะ
อืม
ส่วนที่คุณ เอ่อถามมาประเทศนี้จะกระทบไหมครับผมว่าเราถึงจะกระทบก็กระทบไม่มาก แต่สงครามนิวเคลียร์เนี่ยน่าจะไม่ต้องไปวิตกกันละนะ แล้วผมก็เชื่อมาตลอดว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นสงครามนิวเคลียร์ได้หรอกเพราะว่า ทุกคนก็เนี่ยประกาศ ทำสงครามกันมาเนี่ยเพื่อสร้างกระแสนิยมของตัวเองในประเทศของตัวเองนั้นมันเป็นการหาเสียงยุคใหม่
ครับ
นะเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมันทรุดลงไปพร้อมๆกันหมดไม่ว่าใครก็ตามปัญหาแก้ไม่ได้อย่างรัสเซียก็แก้เรื่องโอลิการ์หมายถึงเอาคนรวยเนี่ยออกไปส่วนหนึ่ง
ครับ
นะเพื่อจะฟื้นฟูแต่ว่าก็กลายเป็นว่าคนอีกส่วนหนึ่ง คนจากมอสเศรษฐีจากมอสโกเนี่ยกลายมีปัญหาแต่ เศรษฐีจากไอ้ไอ้สตาลินเนี่ยเลนินกราดเนี่ยหรือ ชื่ออีกอันหนึ่งคือเอ่อ
เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
เอ่อเอ่อเนี่ย ก็กลับมามีเป็นคนรวยขึ้นมาแทนนะมันก็เหมือนกันหมดนะทั้งโลก
อืม ครับ
นั่นมันจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือหรือเป็นประชาธิปไตยอย่างจีนเหมือนกัน พอสีจิ้นผิงขึ้นมา เศรษฐีเก่าๆในรุ่นของที่ทำมาไม่ว่าหูจินเทาอะไรก็แตกสลายไปบุเสียหายกันไป แต่คนมาใหม่ก็คือ ก็เหมือนกัน นะ
ครับ
คนจนก็ยังจนเหมือนเดิม
ครับ
นะก็เหมือนประเทศเราวันนี้เราก็ กินมากี่รัฐกี่รัฐบาลกี่รัฐบาลก็ยังแก้ปัญหาเรื่องความยากจนไม่ได้
ครับ
แล้วก็คงจะแก้ยากมากๆ
อืม
เพราะว่าเรามี โครงการก่อสร้างใหญ่ๆมันก็ไปอยู่ไม่กี่บริษัทเองนะที่บริษัทรับเหมาใหญ่ๆเนี่ยก็มีไม่กี่แห่งก็ผูกขาดกันไปหมด
ครับ
แล้วก็ไปซอยต่อซอยต่อซอยต่อกันไป
อืม ครับ
ทุกรูปแบบ มันก็เลยทำให้ เงินทองเนี่ยมันมันไม่ มันไม่ค้างอยู่บนพื้นดินไงพอลงมามันก็หายดูดหายดูดหายก็ไอ้ที่ระเหยก็ขึ้นข้างบนเนี่ยที่นั่นก็ลงข้างล่างไหลออก
อืม ครับ
ไปอยู่สิงคโปร์เป็นหลักเรื่องพักไอ้เงินก้อนแรกไปพักอยู่สิงคโปร์ก่อน
ครับ
จากนั้นก็อาจจะไปต่อนะไปต่อที่อังกฤษหรือไม่ไปลงที่เวอร์จินไอแลนด์ต่อไปที่ไอ้
อืม
ไอ้ เคแมนอะไรต่ออะไร
ครับ
นะ
อืม
เพราะนั้นเงินบาทไทยถึงแข็งไง
ครับ
เพราะมันมีเงินฝากเยอะในโลก
อืม
นอกจากว่าเงินกู้อันที่เรากู้เยอะแต่เงินฝากเราก็มหาศาลแต่ไม่ใช่ในนามประเทศไทยนะ
ครับ
ในนามของคนไทย
ครับอืม ครับ อ่าเรื่อง ต่างชาติก็คงไม่มีแล้วเนี่ยอ๋อผมสนใจประเทศเราแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะพี่จะแบบค่อนข้างที่จะ insight หน่อย insight เอาเรื่องในประเทศก่อนเอาเรื่องไหนก่อนดี เอ้ยเมื่อกี้นี่เออผมผมอยากเอาเรื่องนี้ก่อนในการลืมพี่รถไฟรถไฟสายสีเหลืองเนี่ยเมื่อกี้พอดีท่านอดีตผู้ว่าการท่าพี่ประภัสจงสงวนมาพูด ควรจะพูดเรื่องนี้ไหม
ผมไม่มีความรู้เท่าไหร่
เตือนคนไทยไว้หน่อยนะ
ผมไม่มีความรู้เท่าไหร่ว่าเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่า มันก็ไม่มีคนเล็กๆที่มีสิทธิ์แล้วมันก็มีคนในในจอคนที่เห็นเห็นอยู่นั่นที่จะมีสิทธิ์ทำธุรกิจพวกนี้
อืม
จะไม่หายไปที่คนอื่นจะไม่ใช่คนต่างชาติเพราะเรามีกฎหมายห้ามไม่ให้ผู้นั้นเข้ามา
อืม ครับ
นะ แล้วก็รถไฟฟ้าก็ต้องสร้างเองถนนอะไรเองเพราะว่าเพราะว่านี้เรามีพรรคการเมืองใหญ่เนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่มีเบื้องหลังเป็นผู้รับเหมาทั้งนั้น
ครับ อืม
เพราะนั้นเงินที่ออกไปในการรับเหมามันก็ไปอยู่กับนักการเมืองพวกนี้นะ
ครับ
มันเราก็ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยมัน เออประเทศมันน่าจะรุ่งเรืองนะ แต่ชาวบ้านก็ยากจนไปเรื่อยๆเพราะว่ามันทำไม่ได้ คุณอารักเลย
ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งเพราะการสร้างไม่ได้เพราะนักการเมืองกลัวสิงคโปร์จริงหรือ ผมว่ามีส่วนนะฮะเพราะว่าเงินพวกเราเนี่ย เงินพวกเราเนี่ยมันเวลาเขาได้กันไปเขาไปฝากไว้สิงคโปร์เยอะสิงคโปร์จะรู้ความลับของเศรษฐีไทยหรือนักการเมืองไทยเนี่ยมากที่สุด แม้กระทั่งท่านนายพลทั้งหลายนะเพราะเงินก็จะไปอยู่ที่สิงคโปร์เพราะนั้นใครมีเท่าไหร่ถ้าเขาเปิดเผยออกมาปั้งปั๊บก็คือประหารเลยเพราะถ้าเกี่ยวกับทรัพย์สินเราเนี่ย เกี่ยวกับทรัพย์สินเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันเป็นคอขาดบาดตายไง
ครับ
สามพันก็ผิดแล้วในการเรือเดียวก็ผิดออกได้ นะเพราะฉะนั้นกฎหมาย กฎหมายต่างๆพวกนี้มันเอื้อต่อการทำให้ นักการเมืองเนี่ย สามารถหลุดพ้นจากตำแหน่งได้เพราะฉะนั้นความลับต่างๆเนี่ยมันเป็นตัวฆ่านะ
อืม ครับ
จะบอกพี่คุณหน่อยวะ
พี่พิกูลเบาหน่อย วันนี้แขกเยอะโทษทีครับนะห้องส่งเราเป็นห้องแบบแบบชิวๆธรรมดาธรรมชาติมาก
ธรรมดาธรรมดา
<laughs> แล้วแขกพี่ประเดชก็เยอะวันนี้ก็ยังแบบยังก็คุยกันเรื่องนี้นะครับสัพเพเหระนะครับยังไม่ได้กลับนะครับ
ผมฟังไม่ค่อยได้ยินถ้าขยายลำโพงจะหอนลำโพงคอมก็ขยายสุดร้อยแล้วเรียนคุณมากเพื่อทราบ
ครับ
วันหลังจะทำสักห้องนะทำห้องให้มันสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อย นะเพราะว่าไหนๆแล้วก็อาจจะเจอกันทุกวันพุธ
อืม
จนกว่า จนกว่าเรื่องราวจะหาไม่
<laughs>
เรื่องเรื่องทะเลไทยครับเรื่องทะเลไทย
อะไรนะมีพวกอะไรพวกแบบอะไรนะพวกช่างบางช่างยุอยู่แถวแถววนเวียนอยู่แถว
นัดเดียวเก้าห้าแปดพม่าสามารถเปิดร้านค้าขายของได้ไหมก็เต็มไปหมดแล้วครับเขตที่พวกเขาอยู่แล้วเขาพวกเขาเขากลมเกลียวฮะ
อืม
เขาจะซื้อของกันเอง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเงินที่เขาได้มาไม่ไปไหนหรอกเขาจะเก็บส่งไปให้ให้คนที่อยู่พี่น้องเขาที่อยู่ในในเขตต่างๆในประเทศพม่านะ
อืม
เพราะงั้นวันนี้เมื่อแรงงานเอาเงินจากโรงงานเนี่ยเข้าไปในแรงงานเสร็จมันก็จะหายไปเลยเหมือนกันแต่ตอนที่ รัฐบาลไทยหรือว่าเป็นไทยคนงานไทยอยู่ในโรงงานเนี่ยพอเงินออกไปมันก็หมุนอยู่ในประเทศเนี่ยตอนนี้มันหายพอลงไปคนจนสุดก็หายออกไปบ้านต่างประเทศรวยสุดก็ไปต่างประเทศ อยู่ตรงกลางก็หายไปต่างประเทศเพราะอะไร
ครับ
ถ้าไปค้นเจอ มีปปงเข้าไปตรวจนู่นตรวจค้นค้นนี่มีออกจากราชการอะไรอย่างที่ไปค้นเจอ ตามสถานที่ต่างๆตามห้องทำงานตอนนี้ คนก็ระวังกันมากไงเพราะฉะนั้นการการซ่อนเงินตอนนี้ซ่อนกันละเอียดถี่ถ้วนมาก
อืม ผมเก็บเป็นทองพี่มันฝังดินได้ <laughs> อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้เรื่องไอ้ มีคนบอกแล้วเรื่อง เอาเลยไหมเข้าเลยไหม ทะเลไทยหน่อยนะ <laughs> ก็กูดก็กูด <laughs> ขอฟังกัน ไอ้คุณต้องเข้าใจนะผมกับอาจารย์นี่มันมีความคิดไม่ตรงกันแต่ผมรักอาจารย์ผมนะยังไงผมก็ยังแต่คือผมอยากมีตัวตนตัวเองเข้าใจไหมคือผมก็อยากมีสไตล์ตัวเองผม
ก็กูด ก็กูเนี่ย มันเป็นปัญหา ซึ่ง รัฐบาล กัมพูชาเนี่ย เขาก็ใช้เวียดนามกับไทยเนี่ยเป็น springboard ในการรักษาอำนาจเขา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องพยายามในเมื่อเขาเป็นคนตัวเล็กที่ขนาบด้วยสองชาติที่ใหญ่กว่าเขาก็ต้องแสดงความไม่กลัว นะแสดงความเป็นรัฐอิสระ
อืม
เพื่อจะให้คนกัมพูชาเนี่ยภาคภูมิใจในการเป็นประเทศของพวกเขาเพราะในอดีตเนี่ย ถ้ามาอยู่ในเมืองขึ้นของเวียดนามก็ต้องมาของสยาม
ครับ
นะประวัติศาสตร์เป็นร้อยๆปีก็อยู่กันสองอย่างเนี่ยนะฮะเขาเองก็มีความรู้สึกว่าเขาโดนรังแกจากนักเลงใหญ่สองคนข้างบ้าน
อืม ครับ
แต่นี้พอท่านฮุนเซนมา ท่านก็ประกาศศักดามาคือไม่กลัวทั้งไทยเอาเขาวิหารเข้ามาบุกเข้ามาทั้งเวียดนามเขาก็นั่นไปปั๊บมันก็เกิดความกระแสนิยมเพราะ เอ่อแล้วก็เขา ฝ่ายค้านก็ไม่ได้งงหัวขึ้นมาที่นั่นเขาก็ใช้กฎหมายแบบเต็มๆเหมือนกัน
อืม
นะเขาก็ยังอยู่ระหว่างที่ เอ่อเป็นเผด็จการจากการเลือกตั้งนี่แหละนะเพราะนั้นเรื่องของการที่จะเป็นหาเสียงจากการชาตินิยมมันก็เป็นความจำเป็นของเขา
อืม
นะก็เหมือนกันทุกแห่ง นะที่ต้องใช้ความเป็นชาตินิยมเนี่ย ของเราก็ยังมีหลายๆคนในประวัติศาสตร์ก็มันก็ข้อพยายามจะใช้ความเป็นชาตินิยม ในการจะสร้างคะแนนนะ ตอนนี้ปัญหาของ เอ่อวันนี้สิ่งที่คุณทักษิณกับอุ๊งอิ๊งกำลังโดนอัดมากที่สุดก็คือความใกล้ชิดระหว่างคุณทักษิณกับคุณฮุนเซน
ครับ
นะมันเป็นเรื่องที่ประจักษ์ชัดแจ้งอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเดินอะไรก็ลำบาก
อืม อืม
วันนี้ให้เราแบ่งครึ่งกันอย่างนี้เป็นยุติธรรมที่สุดคุณทักษิณก็ยังเสียอยู่
อืม
เราได้เปรียบหกสิบมันก็ยังเขาก็ยังไม่ได้บวกนะ
อืม
แต่การจะได้ประโยชน์ถึงเจ็ดแปดสิบมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าห้าห้าสิบห้าสิบเนี่ยกลายเป็นว่าทักษิณเสียหายแน่นอน
อืม ครับ
นะแล้วก็ วันนี้บ่อน้ำมันในในอ่าวไทยเนี่ยมันก็มันก็เริ่มลดลดเออเรียกว่าลดลางไปละมันก็เริ่มจะแย่ละเริ่มหมด
อืม
แท่นขุดเจาะก็เป็นแท่นที่มาจากสหรัฐทั้งนั้น
อืม
นะจากสหรัฐทั้งนั้น
ครับ
ปัญหาคือว่าจีนจะมาขุดเจาะในในในทะเลหลายหลายทวีปไหม นะในอ่าวอ่าวไทยเนี่ยจีนจะมาไหม
ด้วย
แต่สหรัฐเขาครองตลาดอยู่แล้วนะเขาก็แค่เลื่อนเลื่อนจากเขตไทยเนี่ยตลาดเขาไปไว้ในแหล่งใหม่ เขาก็อาจจะได้ทรัพยากรไป นะแต่ไม่ว่าคุณทักษิณจะเหลือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย จะจัดการเรื่องนี้ยังไงก็ตามแต่จะถูกคอรหาทั้งหมด นะเพราะมันเป็นมันยากมากไง ที่จะทำความเข้าใจเพราะคนจะระแวงเขาไง นะระแวงแล้วก็วันที่จะพูดเนชั่นเขาไปไปหลุดปากเรื่องเขตทับซ้อนขึ้นมา
อืม
ซึ่งมันยังไม่จำเป็นไงมันก็ทำให้ทุกคนระแวงไปหมดว่าอันนี้จะเป็นอะไรก็เลยไปเกิดข้อละคำถามว่าขายชาติ ขึ้นมา มันก็ลำบากนะวันนี้ลำบากมากที่สุดเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อในสามปีที่เหลืออยู่เนี่ย ไม่แตะต้องเลยเนี่ยน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเจรจากับเขายังไงก็ตามแต่ คนก็ยังเชื่อว่าเขาเราเสียเปรียบอยู่ดี นะนอกจากมันจะเกิด ความตึงเครียดในเรื่องของการใช้กำลังรบต่อกันแล้วเนี่ยมันก็อาจจะแก้ปัญหา เอ่อความ ความใกล้ชิดสนิทระหว่างผู้นำของชาติเนี่ยได้ แต่มันจะทำกันอย่างนั้นเพื่ออะไร นะเราก็ไม่ได้เราก็ได้ประโยชน์จากเขาอีกหลายช่องทางกันในกัมพูชาเพียงแต่ว่าเราเล่นเป็นไม่เป็นนั่นเอง
นี่